งานนะครับผมเดิน เข้างานกันครับกำลังเข้างานกันนะครับผม กำลังจะเดินเข้างานกันนะครับผม <laughs> นี่ครับผม บรรยากาศ ยามเช้าที่ลง <laughs> หากินตะขบกับนกได้ไหมครับผมเนี่ย ไม่มีตะขบสุกเลย มะเดื่อนะครับผมกินได้ครับกินได้ กินได้เหมือนกันครับมะเดื่อครับตอนเช้าเนาะ กินมะเดื่อตอนเช้านะครับผมก็มะเดื่อนะครับผมกินได้ครับกินได้ กินได้เหมือนกันครับมะเดื่อครับตอนเช้าเนาะ กินมะเดื่อตอนเช้านะครับผมก็ครับผม เรื่องเข้างานนะครับผมก็ พอดีก็ทำคลิป3 นาทีไปด้วยครับผม ก็สวัสดีทุก อร่อยอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้น้องเราก็ <coughs> มาสวัสดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ยามเช้านะ มายามเช้ายามเช้าบรรยากาศสดใสนะครับผมสดชื่นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับผม ขอบคุณมากๆครับหากินตะขบกับนกได้ไหมเนี่ยครับผม เรื่องเข้างานนะครับผมก็ พอดีก็ทำคลิป3 นาทีไปด้วยครับผม ก็สวัสดีทุกท่านเลยครับผม อยู่สวน โรงงานนะครับสวนโรงงาน มาแย่งนกกินตะขบครับผม <laughs> ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะน้องหล่อเข้างานก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม อร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ อร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ มะเดื่อนะครับผมกินได้ครับกินได้ กินได้เหมือนกันครับมะเดื่อครับตอนเช้าเนาะ กินมะเดื่อตอนเช้านะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะน้องหล่อเข้างานก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผม น้องหล่อกำลังจะเดินเข้างานนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะครับผม เรื่องเข้างานนะครับผมก็ พอดีก็ทำคลิป3 นาทีไปด้วยครับผม ก็สวัสดีทุกสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้น้องเราก็ <coughs> มาสวัสดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเลยครับผม อยู่สวน โรงงานนะครับสวนโรงงาน มาแย่งนกกินตะขบครับผม <laughs> หาดูนกครับดูนก <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคลิปนี้ก็จะเดือก็มีครับมาเดือครับผม มาเดือครับ เจอเป็นลูกเลยครับผม อยู่สวน โรงงานนะครับสวนโรงงาน มาแย่งนกกินตะขบครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับผม <laughs> กินตะขบกับนกได้ไหมครับผมเนี่ย ไม่มีตะขบสุกเลย อร่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยมีแต่ตะขบดิบนะ <laughs> มาแย่งนกทานนะครับแย่งนกทานนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ นี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผม น้องหลอกกำลังจะเดินเข้างานนะมากินตะขบกันครับเนี่ยตะขบครับผม <laughs> มาแย่งกับเพื่อนอยู่สองคนนี่ครับ <laughs> กินตะขบกับนกได้ไหมครับผมเนี่ย ไม่มีตะขบสุกเลยนะครับผม เรื่องเข้างานนะครับผมก็ พอดีก็ทำคลิป3 นาทีไปด้วยครับผม ก็สวัสดีทุกครับผม เรื่องเข้างานนะครับผมก็ พอดีก็ทำคลิป3 นาทีไปด้วยครับผม ก็สวัสดีทุก ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับผม มากินตะขบกันครับเนี่ยตะขบครับผม <laughs> มาแย่งกับเพื่อนอยู่สองคนนี่ครับ <laughs> มากินตะขบกันครับเนี่ยตะขบครับผม <laughs> มาแย่งกับเพื่อนอยู่สองคนนี่ครับ <laughs> นะครับผม บรรยากาศ ยามเช้าที่ลงมากินตะขบกันครับเนี่ยตะขบครับผม <laughs> มาแย่งกับเพื่อนอยู่สองคนนี่ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้น้องเราก็ <coughs> มาสวัสดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <laughs> เอากินตะขบกับนกได้ไหมครับผมเนี่ย ไม่มีตะขบสุกเลยเดือก็มีก็มาเดือครับผม มาเดือครับ เจอเป็นลูก <laughs> นะครับผม บรรยากาศ ยามเช้าที่ลง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะ มากินตะขบกันครับเนี่ยตะขบครับผม <laughs> มาแย่งกับเพื่อนอยู่สองคนนี่ครับ <laughs> นะครับผม บรรยากาศ ยามเช้าที่ลงท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ยามเช้านะเดือก็มีก็มาเดือครับผม มาเดือครับ เจอเป็นลูกเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยมีแต่ตะขบดิบนะ <laughs> มาแย่งนกทานนะครับแย่งนกทานนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ นี่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะ แต่พอนกไม่ยอมไปไหนนะครับผมเรากินตะขบอยู่นี่เอง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องหลอกที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาชมความสวยงามของดอกเข็มนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับ หาดูนกดูนกครับดูนก <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้น้องเราก็ <coughs> มาสวัสดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม หาดูนกดูนกครับดูนก <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะนี่ครับผม อยู่สวน โรงงานนะครับสวนโรงงาน มาแย่งนกกินตะขบครับผม <laughs> แต่พอนกไม่ยอมไปไหนนะครับผมเรากินตะขบอยู่นี่เอง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องหลอกเดือก็มีก็มาเดือครับผม มาเดือครับ เจอเป็นลูกที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาชมความสวยงามของดอกเข็มนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับ อร่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผม น้องหลอกกำลังจะเดินเข้างานนะ อร่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ มายามเช้ายามเช้าบรรยากาศสดใสนะครับผมสดชื่นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับผม ขอบคุณมากๆครับหากินตะขบกับนกได้ไหมเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับผม มายามเช้ายามเช้าบรรยากาศสดใสนะครับผมสดชื่นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับผม ขอบคุณมากๆครับหากินตะขบกับนกได้ไหมเนี่ย